เสร็จแล้วค่ะ นี่พริก สำหรับคนชอบกินเผ็ดนะคะ เติมได้ค่ะ นี่คือเนื้อปลา จากร้านลาบลุงเนนนะคะ ลุงเนนใส่ถุงมาให้ ทำกินเองต่อที่บ้านค่ะ นี่นะคะ ใส่ถุงมาให้อย่างนี้แล้วเราก็เอามาแช่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วเวลาเราจะกินเราก็เอามาคน เข้ากับ ใส่ผักเท่านั้นเองค่ะเพราะว่าอันนี้เป็น ร้านลุงเนนเขาจะเข้าเครื่องไว้เรียบร้อยนะคะ ทำง่ายๆค่ะไม่ยากแต่รสเหมือนเดิมรสของเดิมกับที่ น้ำใส่กระทะนิดหน่อย มีพริกอย่างนี้ด้วย <coughs> คนให้ร้อน กลิ่นหอมเลย พริกยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าทำเผื่อเด็ก <coughs> เดี๋ยวผู้ใหญ่ค่อยกิน ไม่ใช่พูดผิด ผู้ใหญ่กินแล้วค่อยใส่พริกนะคะ ปิดไฟได้เลย หอมผักชี สะระแหน่ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วจ้า ลาบ <coughs> ลุงเนน
เอาสีดำก็ได้
เอาสีดำมีไหมเนาะเขามีสีฟ้าเขามีสีฟ้าสีขาวสีเหลืองสีฟ้า
หรือสีชมพู สีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าสวยสีฟ้า
ดำไม่มีจ้ะดำไม่มีมีสีเหลืองสีฟ้าสีขาว
ฟ้า
เนี่ยเสื้อน้องนาริตะเสื้อน้องนาริตะพอเพียงใส่อยู่
เขาไม่ทำ
เสื้อน้องนา FC มาซื้อสินค้าสวัสดีค่ะพี่ปุ๋ยเขาคอโอ้ยได้บ้านน็อกดาวน์ดีใจด้วย
เออ
เนี่ยเขามาคอมเมนต์อยู่แม่นี่
ดีนะ เขาไม่มีบ้านอยู่แต่ได้บ้านอันนี้ไปอยู่นะมีบุญนะ
เนี่ย FC คุณแม่สมหมายนวลวัน
บ้านเขาสวยด้วยนะ
FC มาเต็มบ้าน
เออ
บ้านที่
เลยแม่พึ่งหน้า
บุญ
เขาเอาไปให้อ่ะ
สดมาก
เออบุญ
สวยด้วยแหละ
ค่ะ
เออ
แล้วถ่ายวิดีโอด้วยนะเนี่ย
เอาถ่ายเป็นรูปถ่ายขอถ่ายรูป
ไม่ใช่ให้มายืนถ่ายรูปตรงนี้มันสวยกว่าตรงนู้น
ได้ โอเคถ่ายรูปร่วมกันก่อนไปว่านานๆมา
ตั้งกล้องให้แล้ว
นี่ค่ะ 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 นี่ค่ะ
ที่ร้านชาบูลำลูกกาคลอง2นะจ๊ะ
เราขาเลาะค่ะเลาะไปทั่ว
เลาะมาเรื่อยๆ
ขาเลาะ
<laughs> ไวเลาะ <laughs> ไวเลาะ
ความสุขของผู้สูงวัย
<laughs>
ใส่เลยนะ
แม่พึ่งพาเด็กๆมากิน
ใส่นี่นะ
แล้วก็เลยมาด้วยกัน
ว้าวลงมาม่าเลยลงมาม่าไอ้ยะ
เอ้ยอย่า นี่ของพี่กาของพ่อเพียงนะคะคนละครึ่ง หนูต้องกินของเก่าให้หมดก่อนนะลูก
เดี๋ยวเห็นหน้าไม่ทั่ว
พี่ด้วยค่ะ
<laughs>
กุ้งก็มีโอ้กุ้งตัวใหญ่จังเลย
ตัวใหญ่
กุ้งก็มีกุ้งหอย
ไม่มีใครกินหมี่หยกเหรอ
มีเดี๋ยวยังไม่ถึง
สักครู่นะคะสักครู่นะคะ
เขาให้นั่ง2 ชั่วโมงเอง
เอ๊ะทำไปเลียไม่เปรี้ยวเหรอ
ขอให้นั่ง2 ชั่วโมง ชัวร์
กินจนท้องแตกท้องแตน ถ้าในร้านน่ะอุ้ยฟ้าเหรอ
ไม่ใช่
ลูกชายหล่อมากขอบคุณค่ะ กินไปกินลูกสาวว่ากำลังกินแซ่บ
อิ่ม
ลูกสาวว่ากำลังกินแซ่บไอศกรีม
นี่เรานั่งเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะ
ลูกสาวว่ากำลังกินแซ่บ
ใช่เหรอ
น้องพอเพียงกับ
เกือบแล้วยังเรามาตั้งแต่
ไม่ถึง
น้องหนูพีค่ะ
กี่โมงเนี่ย
เข้ามา
อันนี้ FC เรา
เขาเปิด3:30
เหรอ
นี่มันเพิ่งจะ4 โมงไม่ขึ้น
เขาล่ำเขาฟังอันนี้จากโมงมือนี่พี่น้อง2
เหมื อนเรานั่งนานแล้วนะเนี่ย
ทุ่มเป็นบ่ ฟ้าเหมือนขึ้นเขาไหลซ้อมไหมดูเดือด
กินเรื่อยๆ
ไม่เป๊ะไม่ปล่อยวะสันไม่
ชอบกินแรง
กิน
เป๊ะไม่ปล่อย
ผู้ใหญ่มากกินแรงเงาเงา
เรื่อยๆกินเรื่อยๆ
รู้จักไหมบิ๊กไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เราลองรู้จัก
นะ
ฝนมันตกด้วยฝนตกอย่างแรงเลยมาถึงเนี่ยเปียกหลังเหลิงเปียกหมดเลย แต่ตอนเนี้ยหลังแห้งแล้ว
อันนี้วิดีโอเหรอคะ
ขนาดใช่
เน็ตไอดอล
ขนาดมีร่มนะ
ที่มาจากฟินแลนด์น่ะ
ยังไม่วายเปียกเลย วิดีโอ
กุ้งตัวใหญ่ด้วยพี่น้อง
พี่ยังไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตอะไรเต็มที่หรอกแต่พี่ดูไลฟ์สดเขา
อร่อยนะน้ำซุปก็อร่อย
เป็นแบบกลุ่มอะไลฟ์กลุ่ม
อะไรนะ
กลุ่มปิดซื้อตั๋วเข้าไปดู
ชาบูชื่ออะไรนะชื่อร้านชื่อ
ชาบูชิค
ชาบูชิคค่ะ
ชาบูชิ
ร้านชาบูชิค
ตลาดสาขา
โอ้โหกินตั้งหลายชั่วโมงแล้วยังจำไม่ได้
ตลาดอะไร
อ๋อ
ตลาดอะไรนะ
ชาบูชิคตลาดนาทองเจริญ
ตลาดนาทองเจริญ ตลาดนาทองเจริญมันจะเลยตลาดนานาถ้าสมมติตลาดนานาคนจะรู้จักมากกว่าใช่ไหมจะเลยตลาดนานามาค่ะพี่น้องแล้วมันอยู่ข้างแมคโคร
หัวละ 299ตีว่า 300 นะ
ที่เลยตลาดนานา
กินไม่อั้นเลย
มันจะอยู่ฝั่งลำลูกกาพี่น้องอร่อยมากอร่อยมากถูกด้วย
จนกว่าคุณจะ
คุ้มกว่า
มาในไลฟ์สดค่ะ
หยุดสั่ง
คุ้มกว่า
มีความสุข
หยุดตัว
ชาบู
ใช่แล้ว 2 ทุ่ม
เอง
สายพาน
ใช่ไหมแม่หน่วย2 ทุ่มแล้วจ้ะเนาะ
คุ้มกว่าชาบูหน่อย
กินเผื่อจ้ามาแม่พะย่องคือ
เติมได้
อันเนี้ย
ฮอดแล้ว
ตลอด
คาวอ่ะ
จะกินอะไรก็เติมได้ตลอด
แม่ให้จังไดสิไปบ่บุญบังไฟ
แล้ว
ยโสธรนั่น
ตอนเนี้ย
ตามความสามารถว่าท้องคุณจะจุ
วันที่ 12วันเกิดผู้ใหญ่บ้าน
ที่เรา
ได้แค่ไหน
ชอบอะเพราะว่าชอบลูกเขาไอ้นาริตะ
อยากไปเนาะ
น่ารัก
แม่ผู้ใหญ่บ้านแล้วว่าเดือน6 แล้วสิมาหั่น
2 ขวบครึ่ง
เดือน6เหรอ
เดือน6เดือนอย่างเดือนนี้เดือน5ก็เดือนหน้าก็เดือน6ไม่รู้แล้วแต่ฮะ
ยายเอาไอศครีมเปล่าเขาถาม
อ๋อเอาวานิลา
ไอติม นี
นึกว่าจะ
่
มีช็อกโกแลต
ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธ
มีสตรอเบ
โห
ไม่
อรี่
299เรา
อยากจะ
โอ้
ต้องกินให้คุ้ม
กินอยู่แล้ว
เก่งนะเนี่ย
มีช็อกโกแลตมีสตรอเบอรี่แล้วก็ชาไทยค่ะ
เอาวานิลากับ
อ๋อ
วันนี้มีสามรส
อ๋อค่ะอันนี้
เอาอย่างละนิด
เต้าหู
เอาอย่างละหนึ่งนะคะ
้ปลาชีสใช่ไหมคะเต้าหู้ปลาเต้าหู้ชีสเออ
เต้าหู้ชีสค่ะ
เดี๋ยวจะกินไอศครีมเป็นเด็กน้อยอีกด้วย ชาบูนี่ก็ของคนรุ่นใหม่
ชอบการพูดของแม่พึ่ง FC ใหม่ขอบคุณค่ะคุณอนงขอบคุณนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ก่อนๆนี้ก็กินแค่ MK
แม่พึ่งเป็น
เดี๋ยวนี้
แม่ค้าออนไลน์หรือแม่ค้าออนไลน์ขายสินค้านาริตาแบรนด์จ้ะ
ใช่ เอาละฝากกันแค่นี้ก่อนของยายน้อย
ก้อย เอาไป
แจ่วนี่ลุย อร่อย อ <coughs> ร่อย แต่ ชอบกินสุก ดูไลฟ์สดด้วย ผัก นี้ด้วย เรียบร้อย เรียบร้อย <coughs> เดี๋ยวเย็นแล้วเก็บใส่กระปุก กินได้ ไหมป่ะ <coughs> ขอบคุณมากนะคะแม่พึ่ง เอามาผัดให้สุกจ้า ชิมแล้วอร่อย ชิมอร่อย ผู้ใหญ่บ้านออกพอดี
สุดยอดเลยครับผมในวันนี้ นาริตะในรอบที่18นะฮะ
ช่วยดูแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอฝากช่องด้วยสักคนค่ะ ขอบคุณค่ะ